สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างช่อง YouTube ของเรานะครับ บนมือถือ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนไปโหลดแอป YouTube มาก่อนนะครับ ใน Android ก็เข้าที่ Play Store Google Play Store นะครับ แล้วก็ใน iOS เนี่ยก็เข้า App Store เมื่อได้แอปมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย ให้ไปที่ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาอีกที ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เรานะครับกด Sign in ก็คือลงชื่อเข้าใช้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย กดดำเนินการต่อหรือว่า Continue นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวแอปเนี่ยมันก็จะถามหาสำหรับคนที่มีอีเมลนะครับ มี Gmail อยู่แล้วเนี่ย คือ Google Mail เนี่ยสามารถที่จะล็อกอินหรือว่าลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ กรณีที่ยังไม่มีให้เราสมัครได้เลยนะครับ สมัครก็กดไปที่สร้างบัญชีนะครับ หรือว่า create account ตรงนี้นะครับ สร้างเพื่อสำหรับตัวเองนะครับ อ่า ก็ for myself นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเราไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าเป็นสมชาย อันนี้คือขั้นตอนตั้งแต่ยังไม่ได้มี Gmail เลยนะครับ สมชายเลิศดี อ่า สมมติว่าเป็นเลิศดี อันนี้ทดสอบให้ดูแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ใส่วันเดือนปีเกิดของสมชายครับ ยี่สิบห้า อืม หนึ่งเก้า เก้าเก้า อ่า เพศ แล้วก็เลือกเพศครับ ผู้ชายผู้หญิง เลือกผู้ชาย เสร็จแล้วกดถัดไป ระบบก็จะสุ่มมาให้ว่าอีเมลของเราประมาณไหนนะครับ หรือว่าจะตั้งเองก็ได้ มันก็จะสุ่มให้เลิศดีสมชาย สมชายเลิศดีเนี่ย อันแรก อันสองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย มันจะให้เราตั้งเองนะครับ แต่นี้ผมเลือกเป็นที่มันเลือกให้เลย ก็คือที่ระบบเลือกให้เลย ก็จะเป็นสมชายเลิศดีตัวนี้ก็ได้ เสร็จแล้วใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ย อันนี้มันก็สุ่มให้เหมือนกันนะครับ เราตั้งเองนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งเอง อันนี้มันยากไปนะครับ เราตั้งเองก็อาจจะเป็น สมชาย อันนี้ทดสอบนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง ตั้งรหัสผ่านตรงนี้ให้ผ่าน ตัวแรกอาจจะเป็นตัวใหญ่ก็ได้ครับ สมชาย จะได้จำได้ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง เสร็จแล้วกดถัดไปก็คือ next นะครับ Save password ไว้ด้วยก็ได้ครับ อืม กด save หน้านี้มันให้ใส่เบอร์นะครับ ถ้าใครที่มีเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็คือแนะนำให้กรอกไปเลยนะครับ อันนี้ผมขอกดข้ามไปก่อนก็คือกด skip ด้านซ้ายล่างนะครับ ข้ามไปก็จะได้อีเมลมาก็คือสมชายเลิศดีนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปก็คือกด next นะครับ แล้วก็ยอมรับด้านล่างขวานะครับ I agree นะครับ ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เข้ามาที่ขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปคน อืม ก็จะระบบก็จะล็อกอินให้อัตโนมัติเลย เห็นไหม ถ้ามันไม่ล็อกอินอัตโนมัติให้ทุกคนนะครับ จำอีเมล password เมื่อกี้แล้วก็มาล็อกอินหรือว่าลงชื่อเข้าใช้ได้เลย พอเราเข้ามาตรง S ขวาบนนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรา Manage your Google นะครับ Account ก็คือเข้าไปจัดการได้เลย อ่ะ กดเข้าไปมีอะไรบ้างนะครับ จัดการในที่นี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลส่วนตัวนะครับ Personal Info นะครับ เปลี่ยนรูปก็ได้นะครับ อ่ะ เราลองเปลี่ยนรูป สมมุติว่าจะใช้รูปเป็นรูปนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เราก็เปลี่ยนรูปแล้ว ง่ายนิดเดียวนะครับ Google สำหรับคนที่ยังไม่มี Account เสร็จทีนี้เวลาเราจะอัพคลิปอัพยังไง ให้ไปที่สัญลักษณ์วิดีโอครับ วิดีโอตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดอนุญาตให้เข้าถึงครับ ก็คือ allow access นะครับ กดโอเค อ่า กดโอเคไปเลย แล้วก็จะมีคลิป มีคลิปอะไรเราก็ลง สมมติว่าเราเลือกคลิปมาหนึ่งคลิป อ่า ชื่อของเรา Account นี้ บัญชีนี้ใช่ไหม กดสร้าง Channel ครับ Create Channel Verify อ่า Verify ตัวนี้เนี่ยมันจะให้บังคับให้ใส่เบอร์นะครับ ก็ใส่เบอร์เราไปเลยจำเบอร์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะศูนย์แปดศูนย์เดี๋ยวเรารอเบอร์สักครู่นะครับ เช็คเบอร์สักครู่ ก็จะเป็น ศูนย์แปดศูนย์ เดี๋ยวเราใส่เบอร์แล้วก็ให้มันให้ระบบเนี่ยส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันมาให้นะครับ แล้วก็กด Send Code ก็คือด้านล่างนะครับ ระบบเนี่ยก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้นะครับ เป็นตัวเลขทั้งหมด หก ตัวนะครับ แล้วเราก็เอาตัวเลขนั้นน่ะมากรอกใส่นะครับ ก็จะเป็น ห้า ห้า หก ห้า แปด เจ็ด อ่า เรียบร้อยครับ Account Verify เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เสร็จง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ยากเลย อ่า แล้วเราก็เวลาอัพคลิปเนี่ย เราก็ใส่ชื่อคลิปไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอคลิปอัปโหลดเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้คลิปก็กำลังอัปโหลด สาหร่ายแดง อัปโหลด แล้วก็กดอัปโหลดขวาบนนะครับ แค่นี้เองนะครับ สำหรับคนที่อยากทำแบบเป็นช่องของตัวเอง มีสินค้านู่นนี่นั่น เราก็มาเล่า มา present หรือว่ามารีวิวให้ลูกค้าได้ได้ดูนะครับ ว่าสมมุติว่าเรามี สิบ สินค้าเนี่ย เราก็แนะนำวิธีการใช้หรือว่าคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ย YouTube เองก็เป็นเหมือนห้องสมุดวิดีโอนะครับ คนทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าตัวแทนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าจะสามารถที่จะเข้ามาดูได้ย้อนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มเนี้ย YouTube เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบอัดวิดีโออยู่แล้ว หรือว่าใครที่เขินอายแนะนำว่าไม่ต้องเขินอายครับ แนะนำว่าให้ลองเล่นดูนะครับ แพลตฟอร์มต่อไปที่จะมาแนะนำก็จะเป็น TikTok นะครับ เราขายให้ครบทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube เอาให้ครบทุกช่องทาง เพราะว่าลูกค้ามีอยู่ทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นไหนๆเราได้เล่นพวกสื่อโซเชียลมีเดียพวกนี้แล้ว เราใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ ให้มันหาเงินให้เราด้วย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสร้าง YouTube ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ